ไม่ต้องไปดูเชิงเบียดเข้าไปมาดูว่าสามพยาที่ว่าซ้ายจัดจ้านนี่จะต้านการบุกได้หรือเปล่านะครับ
วันนี้ถ้าเกิดบาดแผลแตกนี่ก็เหมือนเดิมนะครับแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นนะครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับมอบเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่เกิดบาดแผลแตกเอาไปเข็มละห้าร้อยครับใครท่ายากน็อกนี่รับไปอีกนะครับถ้าเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางท่ายาก สามหมื่น ครับอ่ะมาดูครับเกมนี่เริ่มจะเปิดแล้วครับยกนี้ยกสามครับ
เรียกว่าเดินเบียดชวนทะเลาะแล้วตอนนี้เพชรประมวลสามพยาไม่ปะทะยกนี้ออกมาใช้จังหวะฝีมือออกแข้งซ้ายแข้งซ้ายดูวงในนี่ก็ล็อกเอาไว้แต่เพชรประมวลไม่สนวันนี้โอ้โหดูจังหวะการล็อก เรียกว่าเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับวันนี้สามพยา
โอ้ดูครับล็อกจังหวะนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็โหนตัวเองไว้เลยครับ โหนขึ้นไปเพื่อจะ ทอนแรงของคู่ต่อสู้เลยครับสามพยาครับเพชรประมวลเดินเข้าหาครับแข้งขวาใบเบิกทางติดบังนะขวาอีกทีโดนปลายๆครับขวาเพชรประมวลครับ สาดแข้งซ้ายไปครับสามพยาครับแล้วก็สับศอกติดเบรกเอาไว้ด้วยครับ
อ่ะติดตัวครับติดตัวครับแม่ยืนห่างไม่ได้ครับแข้งซ้ายของสามพยานี่แม่แกเตะเฉียบเลยครับอ่ะวงในตีได้ไหมมีศอกด้วยครับตั้งไว้สามพยาตั้งไว้แม่แต่ว่าเพชรประมวลนี่มีมีหมัดจิ้มด้วยกรรมการเห็นว่ามันใกล้เชือกครับดึงมาสู้กันกลางเวทีดีกว่าครับพี่อลี
เอาละครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่งัดมาหมดแล้วเพชรประมวลตอนนี้เบียดเข้าหาไม่ยืนคุยชวนทะเลาะออกแข้งต่อยหมัดพยายามจับปล้ำในมาดูกันนะครับโอ้โหโดนเข้าไปนี้ต้องถอยเหมือนกันแต่ว่ามีศอกนี่คอยสลับคอยบวกอยู่สามพยามาดูวงในนี่แหละครับโอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียร์นี่กระหึ่มทันทีครับ
ติดตัวอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้แผนของเพชรประมวลครับ เดินเข้าไปครับทำหน้านิ่งๆเดินเข้าไป ฝ่าดงแข้งซ้ายครับหมัดขวา เสียบเข่าครับ ตีได้ไม่ได้ครับโดนป้ายหน้าขวางหน้าก็ไม่สนใจครับเสียบทั้งแบบนั้นเลยครับ
นอกกับในชัดเจนแล้วนะครับถ้าติดตัวไม่ต้องติดตังครับแหมถ้ายืนห่างนี่มีโอกาสรับแข้งซ้ายครับเดินต่อนะครับเพชรประมวลสามพยาปักหลักครับปักหลักรอบวกเอ้าแข้งขวาไปครับสวนด้วยศอกโอ้โหคู่นี้นี่ของหนักๆมาครับแอนตาซินมีโอกาสได้แจกแผลแตกแน่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเลือดครับ
ดู ดูว่ายกนี้เพชรประมวลนี้ออกมาเร่งเกมมีแข้งขวานำไปก่อนเตะขวาต่อยขวาแล้วก็ปล้ำในตีเข่าสามพยาเจอเบียดเข้าไปแบบนี้ต้องถอยร่นออกไปตั้งหลักนะครับแต่ว่ายังคอยมีแข้งซ้ายศอกซ้ายนี่สลับเอาไว้มาดูครับเกมตั้งรับไม่ดีนะครับต้องขยันโต้ครับสามพยา
หายใจลดต้นคอกันไปเลยครับหายใจลดต้นคอไปเลยครับเนี่ยแต่วงในพยายามเอานวมเนี่ยไปไปไปป้ายหน้าไว้ครับเพื่อจะสร้างความอึดอัดใจให้กับเพชรประมวลครับสามพยาหมดยกก่อนครับ
สี่กับยกห้าครับ สามพยาจากอุบลครับเพชรประมวลจากบุรีรัมย์ ลูกหลานพันข้าวเหนียวเหมือนกันครับตามกันต่อนะครับโอ้ยมีบวกมาด้วยเอาแข้งแข้งขวามาครับขยันออกเลยนะครับทั้งคู่ซ้ายไปคืนด้วยขวาครับวงในจับได้หัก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 ล้มไปเลยครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าแข้งขวาทำงานได้ดีเพชรประมวล ต้องพยายามเบียดเหมือนกันสามพยามาดูกันที่วงในโอ้โหเพชรประมวลนี่ตอนนี้วงในนี่พยายามจะปั้มจะฟัดตีเข่าสามพยาก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบเอาละครับใครดีใครอยู่แล้วครับมวยคู่นี้
ไม่ให้กินง่ายๆอยู่แล้วครับสามพยาบอกแบบนั้นครับ เป็นฝ่ายขยับเดินบ้างนะครับสามพยาครับแข้งซ้ายครับ ซ้ายแล้วถีบไว้เจอแข้งขวาเพชรประมวลขึ้นมาครับวงในจับได้แทงเข่าซ้ายครับเพชรประมวลตีเข่าซ้ายคืนครับ จังหวะป้ายจังหวะขวางแล้วก็เนี่ยครับเสียบขวาครับเนี่ยมีแช่มีโชว์ด้วยนะครับขวาของเพชรประมวล
โอ้โห
โอ้โหสุดมันเลยครับสามพยากับเพชรประมวลครับโอ้ชอบแบบไหนรักแบบไหนอ่ะตอนนี้สามพยาอยากจะขยับเดินเดินเดินชวนทะเลาะเอาหมัดจิ้มมาแข้งซ้ายไปครับวงในรวบไว้รวบไว้ตีได้ไหมแหมมันมันมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
เอาละครับตีได้ก็ปล่อยให้ตีก่อนนะครับคู่นี้โอ้โหเรียกว่าแลกกันสนุกทั้ง หมัดเข่าเท้าศอกนะครับออกกันมานี่ ไม่มีใครยอมใครวงในนี่ก็ไล่แขนแทงสู้กันหลุดนะครับโอ้โหพอหลุดนี่โดนแข้งขวาไปสองดอก ทำได้ดีแล้วชุดนี้เพชรประมวลสามพยาต้องขยับเข้าหาบ้างนะครับแข้งซ้าย โอ้โหเพชรประมวลนี่มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วครับตอนนี้
เอาบิดไปบิดมาครับบิดไปบิดมาจับแหมพยายามจะขวางครับสามพยาตีได้ไหมครับแหมยังยังไม่ได้ครับมันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการออกแรงแยกมาตามกันต่ออีกหนึ่งนาทียกสี่ครับ
โอ้โหอย่างที่
ดูว่า ดูว่าเพชรประมวลตอนนี้จะมั่นใจหรือเปล่าออกมาคุมเกมนะครับไม่เดินปล่อยให้สามพยานี่เดินเบียดเข้าหาเพชรประมวลนี่คอยบังคอยโต้วงในก็คอยมีลูกขวางแทงแล้วก็คาไว้นี่โอ้โหสร้างปัญหาให้กับสามพยาพอสมควรแหละครับ
อย่างที่เรียนไปเลยแหละครับเกมต้นกับเกมปลายครับแต่สิ่งที่ผมพูดนี่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ มวยไทยซัดกันห้ายกนะครับช่วงปลายปลายยกสี่แล้วครับณขณะนี้ สามพระยาว่ายังไงครับจ้องหาช่องหาช่องเข้าทำไม่เข้าทำครับหมัดซ้ายจิ้มไป ยังโดนไม่เต็มครับ แม่แล้วดูครับ
โอ้ เพชรประมวลนี่มีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้นะครับสกัดการบุกของสามพยาแต่ว่าแข้งซ้ายก็ยังมาเรื่อยๆไม่ยอมเหมือนกันเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาละครับในช่วงปลายยกจะกลับมาแรงอีกหรือเปล่าโอ้โหมาโดนลูกล็อกลูกนี้นะตีเข้าไปนี่ตีไม่ยั้งเหมือนกันมีศอกสลับด้วย โอ้โหเบียดกันสนุกเลยครับตอนนี้เรียกว่าโต้ทุกรูปแบบโอ้โหดอกนี้นี่เนื้อเนื้อไม่ปนน้ำแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหจังหวะเข้าเบรกครับปลายยกที่สี่ครับหมดก่อนเดี๋ยวมาตามยกห้าต่อ
อ่า
ตามต่อยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับ แหมคู่นี้หลายรสชาติหลายอารมณ์เหลือเกินครับ ต้นต้นทำท่าผู้ร้ายครับเพชรประมวลครับ แต่ตอนนี้ดูมีสง่าราศีขึ้นมาเลยครับ เป็นโจทย์ใหญ่ของ สามพระยาแล้วละครับ ไล่เข้าไปทำได้ไม่ได้ครับ หมัดซ้ายหมัดขวาก็ยังคล่อมไปครับนี่คือไพ่ใบสุดท้ายแล้วครับ
ต้องมีหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะต่อยหมัดพลิกเกมให้ได้เพชรประมวลก็ดูว่าไม่ตกใจด้วยแล้วก็ไม่ประมาทนะครับกาดนี่ไม่ตกมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้โอ้โหดูครับวงในล็อกไว้เลยนะครับล็อกนี่ล็อกอยู่เลยครับ
มาแกล็อกนี่แบบเป็นครีมครีมล็อกเลยครับไม่ให้สามพยาได้ดิ้นเลยครับ อ่ะเวลายังเหลือนะครับสามพยาครับ คงจะต้องเสี่ยงต่อยหมัดต่อยหมัดเอาละครับโดนไปเหมือนกันครับแต่ว่า ไปปลายครับ ดูพละกำลังก็ลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยครับสามพยามา มาโดนไม่โดนครับ ถ้าต่อยโดน ถ้าต่อยโดนนี่เศรษฐีใหม่เลยนะครับสามพยาโดนโดนไหมครับมาแต่ว่าเนี่ยครับพลังกำปั้นนี่มันมันเบาไปหมดแล้วอะครับ
อ่ะนาทีกว่าๆครับกับหมัดพระเจ้าและเงินรางวัลพิเศษ ห้าแสน บาทครับ หรือว่าครึ่งล้านครับ ห้าแสน บาทสามพระยาเอาได้ไม่ได้ครับ โอ้โหแต่อย่าลืมนะครับ ที่นี่แจ็คพอตแตกมาแล้วครับ
พยายามต้องต่อยหมัดอย่างเดียวไม่ท้อเหมือนกันเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีให้สามพยานี่ได้ลุ้นเพชรประมวลดูตอนนี้อาศัยจังหวะวนไปรอบๆเวทีออกซ้ายทีขวาทีมีลูกถีบแล้วเข้าวงในนี่ก็จะล็อกเอาไว้คุมเกมเอาไว้โอ้โหเรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสามพยาแล้วตอนนี้ต้องเดินเบียดนะครับเวลายังเหลือครับ
ดูเกี้ยงเลยนะครับสามพยาครับ เพราะว่ายกสี่นี่ก็เร่งกันมาแบบเต็มที่ครับ ชื่นชมเพชรประมวลนะครับวันนี้นี่มามีทั้งบูแล้วก็บุญครับ ทุกทีนี้เราจะเห็นเพชรประมวลนี่หัวไปก่อนนะครับประเภทเดินหน้าตีอย่างเดียวครับ พัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ครับ นี่แหละ
วันนี้มาตั้งลำสวยๆเลยครับแม่ทำเพชรสามพยาเอา ทำเอาสามพยานี่ ถึงหน้าชั่วโมงนี้นี่หน้านิ้วคิ้วขมวดไปเลยครับ
ก็พยายามแล้วนะครับทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแล้วสามพยาพยายามจะเดินรุกไล่แล้วก็ไม่ยอมง่ายๆแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นดู ลดน้อยถอยไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเร่งมาเหมือนกันในยกต้นๆเพชรประมวลนี่คุมเกม ด้วยความมั่นใจมีลูกถีบแล้วก็กาดนี่ไม่ตกนะครับ
ก็ชื่นชมทั้งคู่เลยครับสามพยาต้นๆเองก็ออกสตาร์ทได้สวยงามเลยครับ ส่วนเพชรประมวลก็ไม่ย่อท้อครับ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็น ทางการจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
เอาละครับดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ รวบรวมคะแนนแล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาครับคู่นี้ หันไปทาง เพชรประมวลหจกสุทธิกรุ๊ปกรุ๊ปนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับ